เอาดูเกมในครึ่งหลังแล้วโอ้โหต้นเนี่ยซ้ายข้างถนัดเลยครับว่าจังหวะนี้ โอ้โหเล่ลูกนี้ โอ้โหนี่ถ้าตรงกรอบนี่น่าจะหายเลยครับเพราะว่า ระยะไม่ไกลครับโอ้โหเล่นเต็มครับ
Invisible Invis เจออะไรผู้การเหรอ มีกองหน้าเปล่า อุ้ยไอ้ขี้คุยเอ้ย มีกองหน้าเปล่าเดี๋ยวเรียกไอ้ปอนมา สบายเลยอะ โอ้โห ไอ้ปอนเล่นงั้นไม่ให้ลงเหรอ เจ็ดเคแล้วพี่แล้วถามว่าเขาซ้อมที่ไหนอะ แล้วได้ลงไหม พี่
ไหลมาแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหใกล้เคียงครับป้า บอลออกจากเท้าถือว่าได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายบอลมันดันไปเลี้ยวหนีครับ ครึ่งหลังนี่ป๋าหมีถือว่าเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะทีเดียวครับ เปลี่ยนเอาเบนซ์ลงมาครับตอนนี้แล้วก็แหมเรียกว่าเปลี่ยนกองหลังนี่สองตำแหน่งเลยครับ ที่อยู่ตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกนี่เป็นทางด้าน เจมหมวยแล้วก็บอยครับตีครับสามคนรวมถึงผู้รักษาประตูเป็นสี่ครับนอกนั้นนี่เปลี่ยนอีกสามครับ เอาเบนซ์ลงมาเกมแบบนี้ด้วยครับดูครับ บอย บอยนี่หยุดแล้วไปแบบท่าลูกโอ้โห เลี้ยงออกข้างไปเองครับ ดึงบอลหลบตรงนี้เราให้ทางขวาไม่ถึงครับเบิร์ดดักได้ไปสวยครับเบิร์ด แม่จังหวะให้บอลให้ไม่แม่นครับโอ้ดีมาแต่ว่าเจ๊หมวยจับบอลไม่ดี ตั้งป้อมลูกนี้ดูว่ายังไม่ยิงครับ โจ โจมองข้างหน้าครับแล้วให้ทางขวาครับ เปิดหักมาลูกนี้ไม่ผ่านครับจังหวะสองหนุนอีกทีหนึ่งไอ้ทิ้งแม่มีสลับขาครับ ย้อนกลับมาโจเปิดอีกทีหนึ่งเอ้าคราวนี้ ต้นซ้ายโอ้โหติด blocking อีกทีหนึ่งด้วยเท้าขวาก็ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหรัชดาฟอเรสต์ ตอนนี้นี่เรียกว่าล่อเป้าเลยครับ
แล้วพี่อีกคนนึงเขาชื่ออะไรนะ ขาวขาวเล่นบอลไม่ค่อยเป็นอ่ะ ที่ไม่ค่อยได้ลงที่ไม่ได้ลงเลยอ่ะมาทุกแมตช์อะไรอ่ะ ขาวขาวอ่ะ ที่ไม่เคยได้ลงเลยอ่ะลงมาก็ เล่นบอลไม่ค่อยเป็นอ่ะขาวขาวอ่ะ ชื่ออะไรนะ ไม่มา เอ้ยทำเสื้อกันใหม่ด้วยเหรอ เย้เค
บอยโอ้ตบกับหลังสวยแล้วแหมจังหวะนี้โอ้โห อ่าที่บอลครับเบอร์สิบไม่ให้อะไรโอ้โห จังหวะไปเรียกว่าเข้าที่บอลเต็มๆครับแม่เข้าบอลแม่นทีเดียวแล้วชนะบอลเลส โจ เปิดครับลูกนี้ โอ้ ต้นแม่จับบอลไม่ดีครับ บอย ยังไม่ออกครับโอ้โหแล้วฟาวแน่ครับจังหวะนี้ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินเลยครับอ่าจังหวะนี้ไม่รอดครับ ได้ฟรีคิกครับ กำแพง คนเดียวครับ อ่าแล้วบอยบอยเพื่อนเข้าไปในกรอบแล้วปั่นโอ้โห ปั่นลูกนี้นี่หลุดเยอะครับ เบิร์ดโอ้โหปล่อยไหลไม่ดีครับมีสองสอง บอย เจหมวย โอ้จะไปให้บอลยากครับลูกนี้ ต้องจิ้มทิ้งครับ เปิดทะลุมาทางขวาสวยเบน เบนโอ้โหโอ้ เหลือเชื่อครับโอ้โหลูกนี้นี่ โอ้นี่ดูลูกยิงนี่ผีตับยัดเลยครับเบนครับโอ้โหดาเลนเบนครับลูกนี้ มา comeback กลับมาครับโอ้โหเกมที่แล้วลงสนามทำประตูไม่ได้เกมนี้โอ้โหประตูนี้สุดสวยครับ บอลเหมือนไม่มีอะไรครับพุ่งแบบโอ้โหเรียกว่าบอลติดเรียกว่ามันสายด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้ผู้รักษาประตูได้แต่แสายตาเซฟแล้วเรียบแล้วเรียบร้อยไปเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับป๋าหมีโอ้โหประตูนี้สุดสวยจริงครับเบสเอาทีหรือเปล่าต้องควักมาจังหวะสุดท้าย โอ้ประมาทไม่ได้จริงครับนี่สภาพร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับโอ้โห อันนี้ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ลูกนี้อาจจะยิงไม่ได้ดีขนาดนี้ครับ <laughs> แล้วเจ๊หมวยโอ้โหสาวช่วยครับ เอ้าแล้วโอ้โหไปล็อกลื่นล้มเอง ตีให้แล้วไปครับเบน บอย เจ๊หมวยซ้ายยิงติดบล็อกเอาจากตูจังหวะนี้เอาโห งานเกือบเข้าอีกแล้วครับรัชดาฟอเรส โอ้ไปเจอลูกยิงผีจับยัดเข้าไปครับมาโอ้โหช็อกกันเลยครับนะรัชดาฟอเรสจังหวะไม่รู้ไม่มีใครคิดว่าว่าจะยิงได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นครับ เอาเจ๊หมวยเตะไม่โดนแล้วจะสวนกลับครับแต่หลบไม่ผ่านตีคือหลังไปตั้งกันใหม่เอ้า เตะโอ้โหจังหวะนี้คืนผู้สาวประตูไปเลยครับ ตัวกองหลังเกือบจะไปกักกันเองครับเมื่อสักครู่ ขอเล่นสั้นๆครับโอ้โหแล้วสั้นหมดเลยตอนนี้เนี่ยลูกเกมต้องบอกว่าแหม จะไปเล่นเกมรับเหมือนเดิมนี้ไม่ได้แล้วมาโจยิงไกลตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้ดูว่าต้องมีการสลับตำแหน่งกันแล้วครับสำหรับรัชดาฟอเรส จะไปเล่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับตอนแรกนำแค่ตามหลังแค่ประตูเดียวครับยัง เรียกว่ามีโอกาสที่จะตีเสมอได้ครับแต่ว่าตอนนี้ครับต้องหาประตูตีไข่แตกให้เจอซะก่อนครับ บอย ปั๊มกันไปแล้วแม่โจที่วิ่งแซงเลยครับจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มกับป๋าหมีครับ
เฮ้ยทำผมทำผมตรงนี้หล่อกว่าไม่ไปทำผมตั้งหรอก อะไรนะ ยิ้มอะไรคิก คิกบอกแม่งโกหกเอาไอ้เหี้ย
กลับมาตั้งกันใหม่ครับ เบิร์ด กลับไปตั้งกันใหม่บอล ค่อยๆเซตแล้วแล้วชาวเลสเน้นความแน่นอนครับมากขึ้น โอ้ให้บอลยากครับ ตอนนี้ถอยต้นเนี่ยลงมาเล่นเป็นเดวาน่าต่ำเลยครับ บอย ตูแล้วบอยจี้หาแล้วจังหวะนี้ล็อกเข้าขวาแล้วไหลมาเด้งๆยิงโอ้โห เบนนี่ต้องบอกว่าลูกนี้นี่มันง่ายกว่าลูกแรกเยอะเลยครับ โอ้ลูกแรกนี่ยิงเหนือชั้นครับโอ้โหแต่ลูกนี้ยิงนี่แม่ต้องบอกว่ายิงหลุดไปเยอะครับน่าเสียดายครับโจขวาครับ โจ รอเพื่อนครับเติมมาเบิร์ดซ้ายครับยิงซ้ายเป็นฉลับโอ้โหมีตัวบล็อกเร็วครับ เติมเข้ามาต้องล็อกเข้าซ้ายทีมาเลยเสียจังหวะไปครับ อ่าแล้วมาดูว่า corner kick ทางด้านขวาครับ จะเปิดเข้าไปลุ้นครับโอ้โหเสาสองมีด้วยแต่ว่าโป่งลูกนี้แม่ ยังไงครับบอลออกไปแล้วครับโกคิกครับ เล่นเร็วทันทีครับเจ้าหมวย บอย บอยรอเพื่อนเติมอยู่จ่ายไม่ผ่านครับจังหวะสองยังได้ครับ เปิดไปลูกนี้ไม่มีใครเพื่อนนี่ถอนลงมาแล้วครับ ขอเล่นสั้นครับ บอล เอาเปิดไม่ดีโอ้โหบอลนี่วันนี้เปิดเสียหลายครั้งครับ เจ๊หมวยตี โอ้โหหลอกสวยมากครับตีข้ามฟากมาทางขวา เปิดอัดเข้ามาตรงกลางเจ๊หมวย เอาแล้ว โอ้ให้สวยครับบอย เอาย้อนหลังเพื่อนครับโอ้โหเดี๋ยวจ่ายบอลลูกนี้จะให้ต้นเนี่ยไม่แม่นครับ
อะไรนะ ไม่เขาจับ ไม่ไม่เขาจับจับตาม
อ๋อ คือรอให้จบก่อนใช่ไหมจบ
จบอันนี้แล้วพักพักอันนี้ ถามขึ้นมา
เอาอย่างนี้ไม่รู้
ผมไม่ได้เป็นคนนับ
ทำงานเป็นกะ ไม่ได้เจอ
โอ้ย
บอก
ต้องโทรบอกเขา ไม่ใช่บอกไม่ใช่
ผมไม่รู้พี่มาแต่ได้
มีคินเนอร์เขามาไม่ทันไง
มาไม่ทันทุ่มนึง
ทุ่มนึงเนี่ยเขามาไม่ทันตลอดไง เขาบอกพี่คินเนอร์เจอทุ่มหนึ่งบ่อย
ฝากบอกฝากบอกพี่มาให้ให้ให้ ถ้าเกิดจัดอะไรเงี้ยไปสองทุ่มสาม
เพราะว่าทุ่มหนึ่งเขามาไม่ทันบ่อย
มีหลายคน
อ่าก็โอเคแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่
เออได้ แต่เยอะไงลองลองดูย้อนหลัง
โอ้โหแล้วจุดโทษครับดูว่าป๋าหมีครับคนสังหารเป็นหน้าที่ของเบนซ์ครับ ดาเรนเบนซ์ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับยิงลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับดาเรนเบนซ์สองประตูคนเดียวเกมนี้มีลุ้นแฮตทริกครับ โอ้ทำเป็นเล่นครับ โอ้นี่ comeback กลับมานี่โอ้โห ไปเสียจุดโทษครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับจะเอาทางด้านเบียร์ครับลงมาอีกทีครับ โอ้โหดูแล้วตอนนี้ถอดเจ๊หมวยออกครับส่งเบียร์ลงมาครับ จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปนี่จะเป็นเกมระหว่างผู้การจะลงสนามเจอกับ Invisible ครับ เกียร์ อ้าวข้ามฟางไม่ดีครับ บอล ไหลต้นซ้ายโอ้โหติดเซฟครับเหลือเชื่อ ดีที่หนึ่งบอลโอ้โหไปทางตันครับบอล โอ้โหแล้วดึงลูกนี้ไม่ได้ครับโดนเตะทิ้งเอาไว้ก่อน โอ้โหต้นนี่จะวอลเล่ สอนชิปโอ้โหลูกนี้ชิปไม่ดีครับ เล่นเร็วทันทีเหมือนกันครับสำหรับรัชดาฟอเรส ข้ามฟ้ามาทางซ้ายครับเปิดสั้นๆมาบอล โอ้ยิงไม่ดีครับแม่ ต้องขอเปลี่ยนตัวครับแต่เล่นไปแล้วครับ สอน สอนรอเพื่อนอยู่ครับ ชิปออกมาทางขวา บอย บอยไปเองครับ ไหลทางขวามาโอ้โหเบนซ์น่ะจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบ โอ้โห แล้วเปลี่ยนเซนเตอร์ฮาฟออกครับแม่เพิ่งจะ เรียกว่าจริงๆลงมาแค่ครึ่งหลังเองครับนี่แข่งไม่ได้ประมาณสิบสามนาทีเสร็จโดนเปลี่ยนออกแล้วครับเอาพี่ตุ๊กก็กลับลงมาครับ อ่าลงมาก็ไปทำฟาวซะเลยครับ อ่านี่ดูครับดุจริงๆครับต้นคนเดียวครับ โอ้โหยากครับแม่มีซ้อนสามคนแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกโอ้โห มีโอกาสก็ไม่ใช่ไม่มีต้องบอกอย่างนั้นนะแต่ว่าโอกาสนี้มันยังทำกันไม่ค่อยได้ครับสำหรับรัชดาฟอเรส โอ้โหดูว่าป๋าหมีเกมเนี่ยลูกเกมก็ต้องบอกว่า ลงไปเน้นเกมรับซะมากกว่าแล้วใช้จังหวะ counter attack ครับแต่ว่าโอ้ทำได้ถึงสามประตูครับบอย ไถไปบอยลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกน่าจะเป็นลูกทุ่มครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่แล้วที่เซนเตอร์ฮาฟครับป๋าหมี พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กแกสวยตรงกลางเบนซ์ให้บอลไม่ดีครับเบนซ์แล้วเสียบอลครับโจ ล็อกเข้าขวาโจยิงลูกนี้ชันแหละเบนซ์จังหวะสองยิงตามโอ้โหเหลือเชื่อครับ โอ้ลูกนี้ปฏิเสธไม่ได้แบบว่าเหลือเชื่อจริงครับ โอ้โหเสาตูครับโอ้โหลูกนี้เซฟแบบ โอ้ต้องบอกว่าจริงๆโอกาสเซฟมันยากมากครับแล้วตูครับโอ้โหตอนนี้ป๋าหมียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจแล้วครับโอ้โหเซฟแบบนี้ครับ หลังบ้านนี่หายห่วงเลยครับ ไปมุมอีกทีทางด้านซ้ายครับเปิดเสาแรกกับเข่าสองครับ โอ้สอนหลอกสวยครับดูครับแล้วดูสกิดไม่ได้แล้วลูกนี้ชิปโอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับจากจังหวะที่เหมือนจะเสียประตูครับโอ้โหโดนสวนกลับมาต้องบอกว่ายูเนี่ยโดนทำท่าจะจับบอลแล้วไปเสียจังหวะครับพอวิ่งตามหลังนี่ไม่กล้าไปสกัดจากด้านหลังครับเพราะว่าถ้าสกัดขึ้นมาแล้วโอกาสที่โดนใบแดงมีสูงมากครับยอม ที่เรียกว่าให้สอนเข้าไปโดนเดียวผู้รักษาประตูครับออกมาลูกนี้ก็ช้าเกินไปสลาผู้รักษาประตูครับโอ้โห เรียกว่ายากเลยครับโอ้โหสำหรับทางด้านรัชดาฟอเรสต์ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เสียประตูแบบว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆครับหลุดเดี่ยวๆมาแบบนี้ผู้รักษาประตูออกมาปิดมุมก็โดนกระดกข้ามหัวเข้าไปแบบ ลูกนี้สอนต้องบอกว่า สมองล้วนๆครับโอ้จังหวะยิงครับ สอนอีกแล้วครับดูครับให้มาบอย แต่เข้าขวาครับบอยแล้วไหลหลังมาพี่ตุ๊กซ้ายเปิดครับสอน ออกข้าออกหลังไปก่อนแล้วครับลูกนี้ เล่นเร็วเหมือนกันครับ รัชดาฟอเรสดูครับชี้เข้าหาเราให้ครับ ต้น ต้นไหลริมเส้นครับ โจลูกนี้ได้ฟาวไปก่อนแล้วครับแม่เข้าด้านหลังครับ อ่าแล้วมาดูว่าฟรีคิกของ รัชดาฟอเรสครับอยู่ที่บอลนี่เป็นทางด้านโจครับ เปิดยัดมาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้แม่มันโดนไม่เต็มครับ โอ้โหจะให้สอนลูกนี้ไม่แม่นครับ ตามฝ่ามาทางขวา แต่ลงไปสวยครับ แต่จังหวะนี้เบียร์ไม่ปล่อยเลยครับเตะทิ้งครับ ทุ่มเร็วทันทีครับโจ โตนแย่ทิ้งแล้วลูกนี้ออกข้างไปก่อนครับ เบน บอยดีข้าไม่ดีครับจังหวะนี้อาบอลเข้าซ้ายโอ้โหมีคานช่วยครับจังหวะสองยิงอีกทีนึงมีกองหลังช่วยอีกโอ้โหป๋าหมีวันนี้ทั้งเสาทั้งคานทั้งประตูทั้งกองหลังครับโอ้โห จะยิงฝ่าไปยังไงครับดูว่าผ่านไปหมดก็ไปชนคานซะอีกตามฝ่าไปสวยแล้วทางขวาอาบ ล็อกไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่ม ต้น หลบเข้าซ้ายยิงลูกนี้หักข้อไม่แม่นนี่ครับโอ้โห ผู้นี้ทำทุกอย่างแล้วสำหรับรัชดาฟอเรสก็วันนี้เจาะไม่เข้าก็พยายามจะส่องจากลูกยิงไกลครับแต่ว่าก็ยังไม่เป็นประตูสักทีครับดูครับ นี่พยายามใครบอกความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับบางที ความพยายามอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสำเร็จเหมือนกันครับ ให้ไปสวยครับบอลทางซ้ายครับรัชดาฟอเรส โอ้โห จ่ายลูกนี้ไปคนละช่องอีกครับ ต้นนี่ยังวิ่งไม่ทันเลยครับลูกนี้ให้บอลเนี่ยจริงๆ ก็พยายามจะให้ช่องนั้นครับแต่ว่าเพื่อนยังวิ่งไม่ทันครับ ทิ้งยาวมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ จบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมใน คู่ที่สามเนี่ยในส่วนของคู่กลางครับจะลงสนามเจอกับ Invisible ครับ ยังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้เลยครับ โอ้โหพี่ตุ๊กแหมยังเตะทิ้งออกไปได้ครับลูกนี้ เล่นสั้นครับต้น ให้แล้วไปครับโอ้โหหนึ่งสองมาเล็งๆโอ้โหดูครับแม่ผู้รักษาประตูวันนี้เหลือเชื่อครับ โอ้นี่ผีเข้าจริงๆครับ โอ้นี่ เราโดนกระแทกด้านหลังชัดเจนครับลูกนี้ฟาวครับ จะเล่นเร็วดูครับเพื่อนยังไม่พร้อมอีก เอาเล่นสั้นมาแล้วครับดูว่าสอน ยิงเองเลยครับสอนโอ้โหไม่ผ่านครับบอลจับลั่นอีกโอ้โห บอย ตั้งกันใหม่ครับป๋าหมี นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ เบน เบนต้องย้อนมาครับ เบียร์ กลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหเปิดลูกนี้ยังถึงครับเบียร์ ให้มาบอย เปิดลึกมาแล้วสอนจริงโอ้โหเอ้าเรียบร้อยจนได้ครับโอ้โห นี่ต้องบอกว่ามันตรงกันข้ามเลยครับสำหรับรัชดาฟอเรสเนี่ยบอลไม่ค่อยเป็นใจแบบนี้ครับโอ้โหแต่ป๋าหมีครับดูครับ นี่ก็ต้องบอกว่าเก่งบวกเฮงเลยครับ โอ้ดูครับสอนได้ยิงไปจังหวะแรกไม่เข้าครับติดที่เสาตูยังกระดอนมาเข้าทางปืนอีกครับโอ้โห ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้ววันนี้ดูว่าผิดกับรัชดาฟอเรสแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามด้วยครับทั้งรัชดาฟอเรสแล้วก็ป๋าหมีครับ โอ้วันนี้ก็พยายามเต็มที่แล้วสำหรับรัชดาฟอเรสครับแม่แต่ว่า โอ้ดูครับจังหวะเรียกว่ามันไม่เป็นใจจริงๆครับ ลองส่องไกลเลยมาหลายครั้งครับแต่ว่าไม่ได้ประตูสักลูกเลยครับวันนี้แพ้ไปแบบเกมศูนย์ที่ดูจากลูกเกมไม่น่าจะแพ้เกมศูนย์ครับ ก็เรียกว่าเอาชนะไปได้ครับส่วนคู่ต่อไป